วัดตโนดหลาย วัดร้าง และวัดพระยาแพรก วัดร้าง สามารถเป็นแหล่งศึกษาเล่าขานตำนานเมืองแพรกศรีราชา ถิ่นวีรชนขุนสรรค์ วีรบุรุษแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย สืบตั้งแต่สมัยอดีต โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีวีรชนชั้นหัวหน้า ที่อาสาปกป้องผืนแผ่นดินไทยร่วมกัน โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ 1. เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ วัฒน
ร่วมกันที่ค่ายบางระจัน ด้วยคุณงามความดีของขุนสรรที่ท่านได้ปกป้องผืนแผ่นดิน ไว้ให้ลูกหลานตราบจนทุกวันนี้ ประชาชนชาวอำเภอสรรบุรีจึงขนานนามท่านว่า ขุนสรรวีรบุรุษแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม และพัฒนาบ้านเมืองของเรา ให้เจริญยิ่งขึ้นอย่างเต็มกำลังความสามารถ
ซึ่งศาสตรา 1และนี่คือพี่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับกิจกรรมงาน ย้อนรอยเล่าขานตำนานเมืองแพรกศรีราชา
จารึกแห่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญเมืองหนึ่งของชาติไทย มีอายุสืบเนื่องมายาวนาน สืบสานศิลปะวัฒนธรรมมาหลายชั่วอายุคน
ทั้งทีได้มาเที่ยวที่สรรบุรี จูนรู้สึกตื่นเต้นเชียวละเมที่อยุธยาบ้านของจูน จูนเที่ยวเบื่อแล้วล่ะเพราะขอแม่มาเที่ยวบ้านเมที่สรรบุรีไปเที่ยวทะเล หรือเที่ยวตามห้างสรรพสินค้าเสียอีก แล้วนี่วัดมหาธาตุที่เมพาเรามานี่
พระคู่บ้านคู่เมืองของสรรบุรีเชียวนะ เร็วๆจูน ไปกันเร็ว
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ทำไมถึงมืดอย่างนี้ แม่อยู่ไหน จูนกลัว จูนกลัว
เจ้ามิต้องกลัวสิ่งใด ครั้งอดีตกาล เราคือเจ้าผู้ครองนครแห่งนี้ อดีตชาติ เจ้าอาจได้เคยพบผ่าน ผูกพันกับเมืองสันแห่งนี้ ให้รุ่งเรือง และสุขสงบ ใครใครค้าขาใคร ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ในภายหลัง วัดหัวเมืองใต้ร่มเศวตฉัตรแห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง ความสงบสุขอยู่คู่กับเมืองสันมาครอบครัวขุนนางชั้นกลาง เป็นที่รักใคร่ของพี่น้องชาวเมืองสัน
ลูกของเราช่างน่ารักน่าชังเสียจริงนะแม่ ดูลักษณะผิวพรรณ เหมือนคนมีบุญมาเกิดเทียวนะแม่
ความมานะ ภาคเพียร โดยมีขุนคชบาลผู้เป็นบิดา คอย
ต้องมีความสามารถรอบด้าน ไป ควบไปลูก
เป็นเยี่ยงไรบ้างท่านพ่อ จากที่ท่านพ่อสั่งสอนฉันมาหลายปีในทุกๆสิ่ง พอจะเห็นความก้าวหน้าของฉันบ้างไหมขอรับ
พ่อ
ช่วยด้วย ช่วยก็ช้างนะพี่ธนง ช้างของพ่อขุนคชบาลนะพี่
อ้าวทำไมวะ
ชาวบ้านแตกตื่นกันหมดแล้ว นั่น นั่นมันมาโน่นแล้ว
พี่ทนงคนหล่อ จัดไปที่ใดหรือจ๊ะ
อ๋อ
จักมาเดินตลาดเมืองสรร แล้วว่าจักไปที่วัดหัวเมืองนะจ้า
ตำแหน่งนายแขวงที่ว่างลง ด้วยท่านเจ้าเมืองจักมาคัดเลือกด้วยตนเองเทียวนะแม่
ดีแท้จักได้เห็นท่านเจ้าเมือง
รั้งตำแหน่งนายแขวงเมืองสันแห่งนี้ ขอให้เริ่มด้วยการประลองฝีมือการยิงปืน
โอ้โห ยิงต้องหัวหุ่นขาหักกระจุย
ทนงได้ซัดเข้าที่ขากรรไกรของหาญอย่างจัง
มันฟ้าส่งมาเกิดแท้ กูคิดว่ากูเก่งแล้ว แต่กูพ่ายแก่มึง
กาดเยี่ยงกันไอ้หาญ มิเคยมีผู้ใดในเมืองสัน
เออ ไอ้เกลอ
กูขอประกาศแต่งตั้งมึงอย่างเป็นทางการ ต่อหน้าพี่น้องชาวเมืองสันว่า บัดเดี๋ยวนี้ มึงคือนายแขวงเมืองสันแห่งนี้ ความมีน้ำใจเป็นที่รักใคร่ของชาวเมือง
เอา พักได้ ในยามที่บ้านเมืองไม่สงบเยี่ยงข้าจะอยู่เฉยไม่ได้ แต่นี้ไป ข้าจะให้พวกเอง
ผู้หญิงยังเก่งขนาดนี้ แล้วพวกผู้ชายจะเก่งขนาดไหน
ฝีมือของคนเมืองสันสักหน่อยก็เท่านั้น
ท่านขุนจักประดาบกับข้าเพื่อ
ข้าขอท้าประลองเชิงมวย กับท่านขุนสักคราก็แล้วกัน
ได้
เก่งมาก ขุนสรร
ขอให้ข้าได้รู้ชื่อท่านทั้งสองเถิด ข้า
ไทย และภูมิใจ ที่ได้เป็นเมียพี่ เป็นเมียของยอดนักรบ
รำเพย ฝากดูแลกิ่งทองด้วยนะ ข้าขอบน้ำใจเอง ไปพวกเรา ไพร่พลแห่งเมืองสัน ไปกุดหัวไอ้พวกอังวะกัน นักรบผู้กล้าแห่งเมืองสันรวมตัวกับผู้กล้าแห่งแขวงเมืองสิงห์
พ่อจ๋าพ่อตื่นสิพ่อ
เอาละ อารับปากจะล้างแค้นให้พ่อหนู และจะช่วยพี่สาวหนูมาให้ได้
ขอบน้ำใจมีจุดประสงค์อันใด จึงมาที่บ้านระจันนี้ ข้า คือหัว
สินะ ตัวข้าขุนสันสรรพกิจ นายแขวงเมืองสัน และนี่ ไอ้
เจริญพรที่ได้พบกับกลุ่มคนที่รักและรู้คุณแผ่นดินถิ่นเกิดเยี่ยง
เข้าไป ข้ามัน
<laughs>
เฮ้ย ไอ้ตาจุนวุน มึงต้องจำชื่อกูไว้ ไปบอกมัจจุราชในขุมนรก เย้ชัยโย เราได้ชัยชนะแล้ว
มีกำลังคนเพียงน้อยนิด ก็สามารถตีข้าศึกให้แพ้ไปได้ถึง7 ครั้ง จนเป็นที่หวั่นเกรงของข้าศึก และเป็นที่ลือ
ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อไป ลูกหลานเลนลนภายหน้า หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
และนี่คือการแสดงชุดขุนสรรตำนานวีรชนศึกประจำปี 2567 ครับ ถ้าแถวสวยแล้วรบกวนถ่ายภาพได้เลยนะครับ หรือว่าจะให้ปรับแถวขยับตรงไหนก็เรียนเชิญชี้แจงได้นิ่งที่อยู่ด้านล่างมีภาพวิดีโอ และเรามีมุมสูงคือโดรนที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกมุมเนี่ยสำคัญหมดเลยนะฮะ